สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dark World นะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับเกมถังซานนะ แต่วันนี้ก็จะไม่มารีวิวเกมนะครับ วันนี้ก็จะมาแบบแนะนำละกันว่าอ่าในเรื่องของถังซานนะ เกี่ยวกับอนิเมะนะ อ่าโชว์วงแหวนสักหน่อย โอ <laughs> เค ในเรื่องของถังซานนะ มันก็อ่าจะบอกไม่หมดหรอกว่าใครเป็นเทพบ้างนะ แต่วันนี้ผมก็จะมาเล่าแล้วกันว่ามีใครบ้าง ก็คนแรกนะครับ ก็คือถังซาน ถังซานนี่ถ้าตามในเกมนะ ก็จะเป็นรูปประมาณนี้แหละ อ่า เทพละมีค้อนห้าเทียน ก็คือมีวิญญาณยุทธคู่นะครับ อ่า แล้วก็นี่ครับ ตอนที่เป็นจักรพรรดิเงินคามมั้งนะ น่าจะประมาณเวลร้อยแล้วแหละ ตัวละครอะเวลร้อย ซึ่งตามอนิเมะมันจะไม่บอกนะครับว่าลักษณะมันจะเป็นยังไงนะ ก็ไม่เชิงว่าไม่บอกหรอกมันก็บอกแหละ แต่ว่า อ่า ร่างเต็มๆก็จะประมาณนี้ ก็เป็นเทพปฐม อ่า เทพละ อ่ะ แล้วตอนที่เป็นร่างของเทพสมุทรนะครับ ก็คือกลายเป็นเทพแล้วแหละนะโคตรเท่เลยอ่ากราฟิกเกมนี้ก็ดีอยู่นะ ติดอยู่อย่างเดียวไอ้ที่มันลอยผ่านหัวอยู่เนี่ย ติดอยู่แค่นี้แหละ โอเค ไปดูต่อไปครับ ต่อไปก็เป็นเสี่ยวอู่นะ อ่า น้องกระต่ายน้อยของเรา นะครับ ตอนที่น่าจะเป็นเวลร้อยแล้วอ้าว ทำไมมันให้ดูแค่โมเดลของกระต่ายล่ะ อ่ะ ตอนที่เป็นเทพสมุทรนะครับ อ่า อาจจะไม่ตรงกับอนิเมะสักเท่าไหร่นะ นะ น่ารักอยู่นะครับ ซึ่งว่าถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย ส่วนรูปที่ขึ้นอยู่ณตอนนี้หรือว่าขึ้นอยู่ของถังซานนะ ผมไปเอามาจากเว็บเว็บหนึ่งครับ คือเว็บ Blogger นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพื่อคลิกไปให้ดูนะครับ เพราะว่าอ่าเว็บนี้มันจะเหมือนรวมทุกภาคเลยนะ เป็นข้อมูลต่างๆของตัวละครนะครับ โอเค ต้องขอบคุณเขาด้วยนะ อ่า ถึงผมจะไม่ได้ขออนุญาตก็เถอะ แต่ก็ขึ้นไว้เพื่อ อ่า ไปดูกันได้นะ ต่อไปก็เป็น ไต่มู่ไป๋ เดี๋ยวจะขึ้นรูปแบบปกติในอนิเมะให้ดูนะ อ่า แต่มูไปก็จะเป็นวิญญาณยุทธของเสือเป็นพยัคฆ์ขาวนะ อ่า ไปดูตำแหน่งเทพกัน อันนี้น่าจะเป็นเวลร้อยแล้วนะ อ่า เท่นะ ส่วนตอนเป็นเทพแล้วก็คือเทพสงครามเลยนะ อ่า ตามที่บอกไปครับ ในอนิเมะมันไม่บอกนะว่าพวกเพื่อนๆของถังซานนะเป็นยังไงบ้างนะ จะบอกแค่เสี่ยวอู่กับถังซานนะ ตอนที่เป็นเทพแล้ว เออ มันบอกอยู่แค่นั้นจริงนะ ส่วนพวกนี้คือไม่มีบอกเลยนะครับโอเค ไปดูตัวต่อไปนะครับ ก็เป็นแฟนของ ตูมู่ไปก็คือจูจิงชิงนะ อ่า น่ารักอยู่นะ ถ้าในเกมตัวนี้ก็โหดอยู่นะครับ ถ้าใครมีแนะนำให้ทำนะ อ่ะ ไปดูตำแหน่งเทพกันนะ ตอนที่เป็นเทพปฐมก็นี่ ถ้าตามความคิดของผมก็น่าจะเป็นเวลร้อยแหละ แต่ถ้าที่จะเป็นเทพขั้นต่อไปคือต้องไปบททดสอบของเทพนะ เพื่อที่จะเป็นเทพได้นะครับ ก็คือถ้าสมมติเราเวลร้อยแล้วก็ยังไม่เป็นเทพนะ ก็คือต้องไปผ่านบททดสอบนะ อ่ะ อันนี้ตอนเป็นเทพแล้ว เทพเป็นความเร็วนะ ถ้าในอนิเมะตัวนี้คือเร็วมากครับ ก็คือสามารถประสานวิญญาณยุทธได้กับตูมุไปนะ อ่า ไปดูตัวต่อไปกันดีกว่า นี่ครับก็จะเป็นตัวนี้ ถ้าชื่อในเกมมันชื่อว่าออสการ์นะครับ แต่ว่าถ้าชื่อในอนิเมะเอ้าซือขานะครับ อ่าเดี๋ยวขึ้นรูปไปดู อันนี้ในอนิเมะมันจะเป็นวิญญาณยุทธที่เป็นสายอาหารนะครับ ก็คือสาย support แหละ ประมาณว่าเพิ่มพลังนะ อ่า อันนี้ตอนที่เป็นเทพปฐมนะครับ ก็น่าจะเวลร้อยแหละ อ่า แต่พอไปฝึก อ่า ไม่ใช่ฝึกดิ รับบททดสอบนะ ก็จะเป็นนี่เลย เทพแห่งอาหารนะครับ นะ รถก็แบบเท่อยู่นะข้างหลัง ในเกมก็น่าจะโหดอยู่นะ อ่า ต้องลองไปทำอะ แต่ว่าผมยังทำไม่ได้นะ ตัวต่อไปก็เป็น เนี่ยครับ ตัวต่อไปก็นิ่งลงๆนะ ก็จะเป็นวิญญายุทธหอแก้วเจ็ดสมบัตินะครับ ก็คือตัวนี้โกงอยู่นะ ก็คือถ้าตามอนิเมะก็ตัวนี้จะเป็นแบบว่ามีพลังในการช่วยเหลือที่เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งของใต้ล่าเลย อ่า ตัวนี้ก็คือเป็นวิญญาณยุทธที่เก่งมากนะในการช่วยเหลือ ก็คือเป็นแฟนของเอาซือขานะ อ่ะ ตอนที่เป็นเทพปฐมนะ นะ น่ารักอยู่นะชุดอะ ซึ่งเราจะไม่ได้เห็นในอนิเมะแน่นอนเลย อันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลย อาจจะเป็นการ spoil แหละ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ อ่ะ ตอนที่เป็นเทพ อันนี้ก็จะเป็นเทพธิดาเก้าสี่นะ ก็จะเป็นหอแก้วที่เป็นเก้าชั้นเลยนะ อ่า ก็อาจจะมีพลังในการฮิวที่สูงมากเลยนะครับ โกงนะตัวนี้ ซึ่งผมสุ่มไม่ได้นะ เกลืออยู่นะ น่ารักด้วย ตัวสุดท้ายก็จะเป็นหมาหงจิ้นนะ นี่ ก็เป็นฟีนิกซ์นะครับ อ่า ซึ่ง ซึ่งตามอนิเมะแฟนของเขาจะไม่ได้เป็นเทพนะ เขาจะเป็นคนเดียวที่แฟนไม่ได้เป็นเทพด้วยกันนะ ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ตำแหน่งเทพก็นี่ครับ เทพปฐม อ่า ก่อนที่จะไปเทพเนี่ย ตอนไปฝึกวิชาเนี่ยมันก็ผอมแล้วนะ แต่ตอนเป็นเทพเนี่ยคือโคตรเท่เลยนะ นี่ก่อนเป็นเทพนะ ประมาณเวลร้อย ก็ฟีนิกซ์ก็สวยขึ้นนะ ข้างหลัง ถ้ามันติดไอ้ตรงนี้อย่างเดียวแหละ ไอ้ที่เป็นชื่อคนเนี่ย อ่า ไปดูตอนที่เป็นเทพเลยนะนะ เนี่ยครับ เทพแห่งหงส์นะ โคตรเท่อะ ฟีนิกซ์ ในเกมก็โหดอยู่นะ เป็นตัวตีหมู่นะ อ่า โคตรเท่เลย โอเค ในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละ มาแนะนำให้ดูเฉยๆว่าเป็นยังไงบ้างนะ ของตัวละครนะ อ่า แล้วก็มีอัปเดตนิดหน่อยนะครับ ในตัวของผมก็นี่ ผมเอาตัว ไต่ เอ้ย ไต่มูไปเนี่ยมาเป็นแท้งนะ ตัวนี้เป็นสุ่มมาก็เป็นโลปกติอ่ะ เอ้ย ไม่ใช่โลปกติ เป็นโลที่เป็นกิจกรรมนะ แล้วก็นี่ ดูชิงชิงผมอัพจะร้อยแล้ว ผมจะทำตัวนี้ให้เป็นร้อยตัวเดียวเลยนะ แล้วก็ถังซานนะ เป็นสายควบคุมอ่ะ ใช้ได้อยู่ แล้วก็ลุงคนนี้ โหลเกา ถ้าตามอนิเมะน่าจะเป็นคนที่สร้างไอเขาเรียกว่าอะไร อาวุธลับให้ถังซานเนาะ แล้วก็ตายไปนะ สร้างชิ้นสุดท้ายแล้วก็ตาย เป็นดอกบัว น่าใช่ดอกบัวแหละนะ เป็นของที่โหดนะ เพราะว่าโมเดลในเนี้ยกับตัวละครที่มีอยู่อ่ะ มันต่างกันมากเลยนะ อ่ะเท่อยู่นะครับ อ่ะแล้วมาดูวงแหวนกัน นี่ spoil เลยวงแหวน ถ้ากดไลค์ให้ผมเยอะๆ ผมจะทำคลิปนะ ไปหาวงแหวนสีดำกันนะ วงแหวนหมื่นปีนะ ซึ่งไม่ยากเท่าไหร่ ถ้าสายฟรีอย่างผมหาได้ คุณก็หาได้นะ นี่มีทุกตัวเลยครับ ถังซานก็มีไง นี่ไง ตอนไปใช้โคตรเท่ อ่า ส่วนวงแหวนสีแดง วงแหวนล้านปี ไม่รู้ว่ามันมีอยู่จริงหรือเปล่านะครับ อันนี้ต้องลองไปดูกิจกรรมนะ อ่า คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ แล้วก็ขอขอบคุณเว็บไซต์นะครับ อ่า ผมไปเอาเนื้อหามา หรือไปเอารูปมา ถ้าติดลิขสิทธิ์ประการใดก็มาบอกกันได้นะ ผมจะได้ลบคลิปทิ้งนะ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ บาย